Ep ที่สองแล้วอ่ะ เอ้ยเพื่อนอ้าวเพิ่งจะยิงเหรอโอเค แป๊บนึงนะ อ้าวลืมปิดคลิปเลยเอ้ยช่างเถอะ ว้าฉันจะไปหายพวกนั้นเฮีย แป๊บนึงขอจะไป ขอดูเพื่อนตุยก่อนอีแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอเอ้ยหยุดก่อนเอ้ยเพื่อนฉันคิดว่านายน่าจะไปไหมไปไหน จะแค่ล้อเล่นนะ นายพูดว่าอะไรนะ โอ้ปนายขายไปกี่ไม่ออก มันพูดด้วยเหรอเออจ้าแต่ กูไอ้กี่เจมิเนี่ย โอเคนายคิดว่ายังไงอ่ะ ไม่รู้เหรอ โอเค นั่นไงคนอยู่นั่นเราต้องรีบกระโดดส่อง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 เป็นยังไงบ้างเพื่อนเจ็บไหมไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลย อะไรนะใครอยู่ข้างหลังอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยศพกูเป็นอะไรบ้างไหม ตายยังอ่ะขอดู ไม่ใช่ตายร่างกาย อ๋อแค่แค่เท้าเจ็บผมยังไม่ตายเอ้ยบัง ผมไม่ตายแต่ผมสลบอี กูเจ็บไหมน่าจะเจ็บน่าดูช่วยผมก่อน ลุกขึ้นได้ไหม ขาลุกขึ้นได้ไหมอุ้ย ไม่ได้เออได้ได้เพื่อนผมโดนไส้บัว อ้าวอะไรนะครับ โอ้ไม่ได้มันรถผมช่วยเองไม่ได้มันไม่มีไม่ได้ดูตรงนั้นดิเดี๋ยวนะเสียงอะไร เสียงอะไรนะ เออจัดการมันเลยว้าช่วยฉันด้วยเออ ฉันจะฆ่าแกนี่อ่ะ ไปอีกรอบนึง ไปอีกรอบนึง เตะครับเออแกได้แก เออ แกบังอาจมายิงฉันแกต้องตายอุ๊ ไม่เจ็บเลยอ่ะแกไม่เจ็บก็แค่โดนเอ้ยแกแกล่าเออสอนไป สอนไปว้า ว้าเออเออ เออ เออ ไอ้เพื่อนได้ไซโบมาเรียกว่าไซโบเลยจะไม่โง่นะ ใช่ใช่ใช่ไซโบสิฉันเรียกไปก่อนเถอะฮะแล้วขี่รถไม่ได้รถสตาร์ทติดไหม ว้าสตาร์ทไม่ติดแต่อีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้นะบัดเสียไปบัดเสียไปเฮ้ยจะตายจะตายอืมเสียงแกนะได้ยินไหมฉันก็ได้ยินนะ ช่วยตูก่อนตูจะตุยเลี้ยวแบะ อ้า อ้าอู้อู้อู้ ว้า ฮูฮู เออแกต้องตายแกต้องตายหนึ่งโอ้ไม่โอ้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 ยเสียหัวฮ่าเออเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยจุดเวลายังไงมัน โอ้ยพอ ช่วยฉันด้วยตรงนี้มีทะเลไหมไม่มี ช่วยฉันด้วย ไอ้บ้าเอ้ยไซบอเก็บตุยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าหมอนี่ไม่เจ็บเลยนะ ฉันไม่เจ็บอยู่แล้วเฮ้ยเทพเจ้าไอ้เด้อ เกือบโดนหัวกุย โอ้ยฉันเจ็บท้อง ได้เจ็บอะไรอะเอออย่าไปยุ่งไอ้ไอ้ตรงนั้นเถอะ เฮ้ยไอ้ไซบอกว่ามันมัน เสียเสียหอยแล้วเบื่อเออเบื่อดิไปจาก แกทำเพื่อนฉันแกต้องรับผิดชอบ อืออือกูไม่เกี่ยว อีฉันจะฆ่าแกให้ตายไปคนหนึ่งเลย ฉันจะแก้แค้นให้เพื่อนฉันเออแต่ ฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่สนใจพวกแกต้องตาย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 วัด แป๊บหนึ่ง ตูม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  ว้า อะไรเพื่อนแอบสิไซบอร์อยู่ตรงนั้นเลยไอ้หมอนั่นแหละ ฉันเสียหาย เฮ้ยช่วยผมก่อนผมจะตาย อืมเขาบอกว่าเขาไม่สนใจอ่ะเขาจะกลับบ้าน เฮ้ย เออไซบอร์เหรอ อะไรนะ ในโมดีไม่มีไซบอร์หรออยู่ข้างบนอ่ะอะไรนะ มันกำลังมาพุ่งคนอังกฤษว้ายคนต่างชาติแตกครับเอ้ยไม่แตก ล่า ตาจะฆ่าแก อ้วก ตาจะฆ่าแก คือ ว้ายว้าย ฉันจง ตายฮ่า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 โอเคพอพอก่อนนะครับ เดี๋ยว ep สามก็ ตัดคลิปยาวแน่ตนเอง